คิดให้ดีก่อนที่จะทำสิ่งนี้ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เอารถกระบะไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว หรือกระบะแคปเนี่ยไปใส่รั้วใส่คอก เพื่อใช้บรรทุกของ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการใช้งานก็คือใช้ส่วนตัวนี่แหละ อาจจะใช้ในการบรรทุกเข้าของเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์ที่ตัวเองใช้ในการประกอบอาชีพ หรือแค่จะเอาไปขนผักผลไม้พืชผลทางการเกษตรของธุรกิจตัวเอง แต่หลายคนพลาด ไปทำรั้วทำคอกที่สูงเกินหัวเก๋ง รู้ไหมคะว่า หนึ่ง เราจะต้องแจ้งกับกรมการขนส่งทางบกในการแก้ไขลักษณะของรถ ซึ่งการเสียภาษีประจำปีนั้น เราก็อาจจะต้องจ่ายในอัตราที่สูงขึ้นกว่ารถสภาพแบบเดิม และ สอง เมื่อมีการติดรั้วหรือคอกเกินหัวเก๋ง ความเสี่ยงของรถจะมากขึ้นการทำประกันค่ะ เราจะต้องไปทำในเรทของเชิงพาณิชย์ เพราะประกันจะมองว่ารถที่เอาไปดัดแปลง ติดรั้ว ติดคอก หรือว่าใส่หลังคาเนี่ย มักจะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เอาไปทำธุรกิจ ดังนั้นลักษณะของการใช้งานก็คือจะต้องใช้มากกว่ารถที่ใช้ส่วนบุคคลทั่วไป ทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดภัยมากขึ้น ซึ่งเบี้ยประกันจะสูงกว่ารถที่ใช้ส่วนบุคคลปกติ ดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอารถเนี่ยไปเสริมรั้วเสริมคอก ก็อย่าให้สูงเกินหัวเก๋ง เพราะไม่งั้นนะคะ ทั้งลักษณะของรถและราคาของประกันก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ ทุกครั้งที่เราจะทำประกันรถ ถ่ายรูปส่งให้ตัวแทนหรือนายหน้าเขาช่วยดูด้วยว่า รถของเราควรทำประกันแบบไหน เพราะหากทำประกันผิดประเภทกับรถที่เราใช้อยู่เนี่ยประกันอาจจะไม่คุ้มครองค่ะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลีเอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล